บ่ครับเนี่ย
บ่ ฝ่ายการเมืองเฮ็ดให้เพิ่นล่ะ
เป็นของยายบ่แสดงว่ามียายมีมีที่หลายบ่ครับ
มีหลายหม้องอยู่
อืมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเอ่ออยากให้จิรายุทธนี่จะจะบอกนะถ้ามีโอกาสไปได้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 เจอกันนี่ได้เจอกัน
ถ้ามีโอกาสจะบอกหยังกับคันมีโอกาสได้เจอกันกับเจมส์จินี่ สิเว้าหยังกับเจมส์จิ
เว้าว่าสิให้ของแหล้ว เว้าว่าสิให้
อ๋อ
ดินให้เงินแหล้ว ถ้า ถ้าเห็นบ่ บ่ ยายบ่ไปไหว้ไปหยัง แต่ว่าเห็นส่ำนี้
ครับ
คันรู้จักว่าเจมส์จิแท้ให้แน่นอน
อืม
อ๋อคันแม่นว่าเจมส์จิ
อืมเป็นเป็นหยังคือมักชื่นชมครับแต่เก่าเป็นจังไดเบิ่งแล้ว
มักซื่อซื่อนี่แหล้ว ยายพ่อแม่ก็ตายเบิด เลาหล่อก็จั่งถูกใจ ยายบ่มีหนี้มีทอง
คือว่าคือว่าเป็นลูกบ่คือจังไดคือ
สิถือว่าเป็นลูก บ่ได้มักว่าเป็นแฟนเดะ
อืมรักรักแบบลูกแบบหลานนี่แม่นบ่
รักแบบลูก
อ๋อ
อืม
รักแบบลูกเลยนะ
ครับ
อืม
เคยมีลูกชายอยู่
คือกันนี่บ่
แล้วมะ
ทำงาน
คือกันกับเจนจีบ่ลูกชาย
บ่บ่คือ
อื
อ๋อแต่
ม
แต่ว่าเลาทำงานราชการอยู่พยาบาล
ครับ
โรงบาล
อืม
แต่ผมถามอีกประเด็นหนึ่งคือสมมุติว่าคนพาเจมส์จิมานำนี่ คันสมมุติว่ามีคนพาเจมส์จิมานี่ คนพาสิได้เงินนำบ่ ให้เงิน ให้ ให้บ่
เขาติดตามมันจังซี่เขาลงมาจากประเทศ
แล้วแต่เจมส์จิสิให้แล้ว สิให้แต่เจมส์จิ
อ๋อแต่ว่าจะให้เจมส์จิคนเดียวแม่นบ่ครับอ๋อ
แม่นล่ะค่ะ
คือว่ายายจะให้โฉนดที่ดิน
ค่ะ
ที่ดินที่ดินอันหนึ่ง
อันหนึ่ง แล้วก็เงินสดอีกล้านหนึ่งแม่นบ่
สิบ
แม่น แต่
โฉนดใบนี้นะครับเนาะยายใบนี้เหมือนกันนะอ๋อใบนี้เนาะอืม
ครับ
แล้วก็เงินอีกล้านหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ